ครับ สวัสดีครับ นี่เจใช่ไหมครับ ตอนนี้แล้วครับที่ถอดเมนบอร์ดอ่า แอร์บ้านมานะครับ มีปัญหาที่ว่า ขาใช้งานหนักก็เปิดคอยเย็นทำงาน แล้วก็คอยร้อนไม่ทำงานนะอาการไม่เย็น ไม่ได้ต่อไฟนะครับ Haier สองหมื่นสี่พัน บี ที ยู นะ แกะฝาครอบ แล้วก็เมื่อกี้ก็มีคันเกลียวปล่อยออกนะครับ เดี๋ยวดูมดนะครับ นี่มดเขาเยอะจริงครับ นี่ ตัวนี้น่าจะเป็น ไอ จี บี ที นะ เดี๋ยวบิตหนึ่งตัว จี บี ที สองตัวแล้วนะ แล้วก็ ไอ พี เอ็ม ไอ พี เอ็ม มีของพัดลมกับของคอมเพรสเซอร์นะครับ ซิลิโคนนี่แห้งเลยนะครับแสดงว่าร้อนมากนะ อันนี้ก็แห้ง ร้อนจัดนะครับ ตอนนี้มีแผ่นไมก้ากันนะครับ ตัว ไอ จี บี ที ครับ คาปาซิเตอร์ ก็รุ่นนี้ แปดร้อยยี่สิบ ไมโคร ห้าร้อยห้าสิบ โวลต์นะครับ ตัวนี้ มีรีเลย์ on ต่างๆ คือตัวเล็กตัวใหญ่อ๋อมดเข้านี่ มีมดเข้าขา switching ด้วย เข้าน่าจะเข้าหมดนะครับ หมด เข้าเยอะเหมือนกันวะ ต้องต่อไฟ test ดูก่อนนะครับ ต่อสายตัวนี้นะ เดี๋ยวเปิดไฟดูต่อผ่านโหลดนะร้อยวัตต์นะครับ เออมิเตอร์ก็มีสองเส้นนะข้างนอก สีเหลืองนี่นะฮะกับ เอาที่เห็นก็ หัวหลักคอมนะครับ มีแค่สองตัว ตรงนี้ โอเคครับ เพื่อจะให้วัดไฟสะดวกนะครับ ปริ้นออกมานะฮะ จากตัวนี้กลัวช็อตนะครับ จะไปใส่แอมป์เปิดเบเกอร์ครับ ไฟสว่าง เสียงเรลอนนะ หลอด แอล อี ดี ติดนะ ตรงนี้กับตรงนี้ติด สองหลอดติด กระแสขึ้นนะ ศูนย์จุด สองจุดหกสอง นะครับ ตั้ง ยี่สิบ แอมป์ ยี่สิบ แอมป์ก็ ศูนย์จุดสองสี่ นะ หลอดไฟก็หรี่ๆนะครับ ก็วงจรทำงานนะ ไม่ช็อตนะ ออนเลยนะรุ่นนี้เดี๋ยว เดี๋ยวเช็คแรงไฟก่อน บอร์ดก็ไฟติดนะ ตัวนี้ ไฟ สองร้อยยี่สิบ เข้าตรงนี้นะฮะ ขาหนึ่งกับขาสองเนาะ วัดดูขาสาม ขาสาม ตั้ง เอ ซี นะครับ ก็ขึ้นนะ ประมาณ ร้อยโวลต์นะครับ ตั้ง ดี ซี ล่ะ จะเทียบขาสองนะครับ ตั้ง ดี ซี ขึ้น สามสิบ โวลต์นะครับ เอ้ย หนึ่งร้อยห้าสิบ ตั้ง สองร้อยห้าสิบ โวลต์นะ ขึ้นประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง โวลต์นะ ประมาณนั้น ดี ซี ขึ้นสูงนะ ไฟแดงขึ้นสองจุดเลยนะครับ ไม่แน่ เอ่อ ตัวนี้เขียนว่า power ดี ซี นะครับ ตัวนี้ อ๋อ ตัวนี้แจ้ง Euler นะ Euler แอล อี ดี นะครับ ตัวนี้ วัดดูไฟ อ๋อ ดี ซี ตัวนี้ยังไม่ออนนะครับ ตัวนี้ มา มาแล้ว อ๋อ ต้องกดหน่อยนะ ดี ซี สามร้อยโวลต์มาแล้ว ประมาณ สามร้อย สามร้อยสิบ สามร้อยยี่สิบ นะ ขาออกมอเตอร์ เดี๋ยวเช็คของพัดลมกันแล้วกัน ตั้ง ห้าสิบ โวลต์ ดี ซี นะครับ จะลบเนาะ อืมจะวัดยากหน่อยมันติดเคลือบนะครับ อืมโอ้ไม่ขึ้นเลยเราต้องจิ้มตรงสายนะ ตอนนี้วัด เทียบกาวนะกับ ไอ ซี กับขา ไอ พี เอ็ม นะขาออก อันนี้สิบห้าโวลต์นะของ ไอ พี เอ็ม Compressor นะสิบห้าโวลต์สีดำนะครับ วัดสีขาว ก็ออกสิบห้าโวลต์นะครับแล้วก็สี แดงก็สิบห้าโวลต์นะ ของ อ่ะเราวัดของพัดลมนะครับ เมื่อกี้มันออกอยู่แป๊บหนึ่งนะครับ สิบ สิบแปดโวลต์นะของพัดลม ทั้งสามขา วัดครั้งนี้ไม่ออกอีกแล้ว ออกแป๊บเดียวแล้วก็ไม่ออกเลย แต่จะมากกว่าของ ไอ พี เอ็ม นะของไอ้คอมเพรสเซอร์นะครับ ลองปิดดู หลอดไฟ ปิดเบรกเกอร์นะครับ กระแสหยุดไหล รอ discharge ตัวนี้ไฟ ดี ซี Power แอล อี ดี นะครับตัวนี้ Oiler แอล อี ดี จะมีอยู่ สองจุดนะเท่าที่เห็นเห็นแล้วก็ดับ นี่อีกไป ต่อไปต้องวัดค่า เซ็นเซอร์หัวหลักคอมไว้นะเทอร์มิเตอร์ ตัวนี้ตั้ง หนึ่ง เค นะครับ ได้ หนึ่งร้อย เค อะครับ เซ็นเซอร์สีเหลืองนะครับด้านนอก ตัวนี้มัลติมิเตอร์ได้ประมาณ หก เค นะครับ แล้วแต่อากาศด้วยนะ อืมอะไรอีก ไฟมันก็จ่ายนะ เดี๋ยวทำความสะอาดเอา คราบมดออกก่อน แต่ว่ามัน error อยู่นะ มันจะ error ตรงไหนมันก็ไม่รู้นะ ทำความสะอาดก่อน อ๋อมันจะมีฟิวส์ตัวนี้ด้วยนะครับ สามจุดหนึ่งห้า แอมป์ตัวนี้ อ๋อแล้วก็มีตรงนี้อีกนะครับ ไล่วัดดูก่อนนะครับ แล้วก็วัดโอห์มนะตั้งคูณสิบนะฮะวัดโอห์ม ตัว ไอ ซี ไอ จี บี ที นะครับ พี่ก็ลองวัดดูก็มีโอห์มนะ อันนี้ไม่ขึ้นนะครับ สลับด้าน ตอนนี้ก็มีโอห์มนะ ไม่ศูนย์โอห์มนะ ยู วี ดับเบิลยู นี่นะ ตอนนี้ก็มีโอห์ม ไม่ถึงกับศูนย์โอห์ม ก็ขึ้นไดโอดอยู่นะครับ ลองวัดดูฟิวส์ตัวนี้แล้วฮะ ตัวนี้ก็ไม่ขาด ตัวนี้ก็ไม่ขาดนะครับ แต่มันโชว์ว่า error นะ ตัวจับจากตรงไหนเอ่ย เดี๋ยวต้องต่อให้ครบ แอล อี ดี error นะครับ มาจากชุดไหน ก็ขึ้นสีแดง ยังใหม่นะรุ่นนี้ไม่ค่อยได้ทำ เอ๊ะก็ปกตินะ อันนี้ต้องต่อให้ครบ อันนี้ก็จะเป็นวาริเตอร์นะครับกันฟ้าผ่า ตัวนี้ ไอ ซี Regulate นะ ซี ดับเบิลยู เจ็ดแปดศูนย์ห้า นะครับ ตรงนี้ก็ ซี ดับเบิลยู เจ็ดแปดหนึ่งห้า นะครับ ตัวนี้ ห้าโวลต์ ตัวนี้รักษา regulate สิบห้า โวลต์ ใช้ใช้ ไอ ซี เลยนะครับ นี่กะว่าไฟไม่เกินแน่นอน ไอ ซี Switching นี่เบอร์อะไรไม่รู้ ไม่เห็นนะ จะลองซูมมันเห็นว่า ไอ ซี ก็มองเห็นเบอร์นะ ติดเคลือบอยู่ เลยไม่เห็นใจว่าเป็นเบอร์อะไร รู้แต่ว่าเป็น ไอ ซี เจ็ดแปดขานะครับ จี บี ที ก็เบอร์นี้นะ อ๋อ ตอนนี้เป็นไดโอด สามสิบ ยู หกศูนย์ พี ที นะครับ ตัวนี้ไดโอด ไอ จี บี ที อยู่นี่ เบอร์อะไร เค สี่ศูนย์ อี ดับเบิลยู ดับเบิลยู อาร์ ห้า นะ R หรือ P R หรือ P นะ จะลอยไอ ไม่เป็น ไอ จี บี ที นะเบอร์นี้เค เดี๋ยวลอยออกมาวัดข้างนอกดูนะไม่มั่นใจ เผื่อมันช็อตมันอะไรหรือเปล่ามันรั่วหรือเปล่า อ่ะถอดออกมานะครับที่วัดข้างในมันจะมีขึ้นไดโอ ก็ไดองไดโอดอยู่วัดออกมานะ ตั้งคูณ สิบเค นะไม่ขึ้นเลยมั้ง นี่ก็ไม่ขึ้น สลับด้านนะ ไม่ขึ้นอะไรเลย เดี๋ยวน่าต้องเบิกอะไรมาดูนะน่าจะช็อตหรือเปล่านะ ไอ จี บี ที ตัวนี้เป็น พี เอฟ ซี นะ ตัวนี้ไดโอดความถี่สูง ตั้งคูณสิบนะครับวัดไดโอด แอโนดแคโทดนี่นะ โอ้ย จะวัดเยอะต้องวัดท่านี้นะด้านข้างจะขึ้นนะ ยี่สิบโอห์มนะครับคูณสิบ ยับด้านก็ไม่ขึ้น ท่านี้ก็ขึ้นอยู่ ต้องเคลียร์นะต้องขึ้นด้านข้างจิ้มกลางไม่ติดนะมีเคลือบนะ ขึ้นแล้วกันนะครับ ยี่สิบโอห์มเหมือนกัน เป็นความถี่สูง โอเค โอเคครับยังไงก็ เบิกอะไรมาดูอีกทีนะครับรอดไม่รอดว่ากันดีครับ ยังไงก็ช่วยกดติดตามกด subscribe และแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างแมนในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับสวัสดีครับ สู้ๆครับขอบคุณครับที่รับชมงาน